ครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนที่กำลังรับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าเองหนุ่มอำนาจก็ได้เดินทางมา แถวแถวจังหวัดนครนายกครับพี่น้องแถวแถวจังหวัดนครนายก มาทางสวนลุงเล็กครับพี่น้องมาทางสวนลุงเล็กเพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้อง เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจพาหลานมาเที่ยว มากินข้าวปลามาเล่นน้ำครับพี่น้องมาเล่นน้ำตกผู้ขามากกับประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับพี่น้อง มาช่วงเจ็ดโมงครึ่ง ก็มาเรื่อยๆครับพี่น้อง มาเรื่อยๆตอนนี้ก็มาฮอดสวนลุงเล็กแล้วครับพี่น้องสวนลุงเล็ก สวนลุงเล็กนี่ก็ติดอยู่ที่ แถวๆ เขื่อนขุนด่านครับพี่น้องชัยปราการ เขื่อนขุนด่านชัยปราการจังหวัดนครนายกครับพี่น้อง เพื่อมากินข้าวปลามาพักผ่อนหย่อนใจ <coughs> เดี๋ยวผู้ขาสิพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศ แถวๆน้ำครับพี่น้อง น้ำว่าใสดีบ่ครับพี่น้องว่าน้ำใสดีบ่ ภาพบรรยากาศแต่ละหม่องแต่ละบอนเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศแต่ละหม่องแต่ละบอนเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ก็เตรียมอาหารการกินมานำครับพี่น้องมื้อนี้ บางส่วนปลาเผาไก่ย่างกับเพื่อมาหาทางนี้ล่ะครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับพี่น้องตอนนี้ก็ยามมื้อเช้าอยู่ประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง ผู้คนก็สิหลั่งไหลมาหลายครับพี่น้อง มาสวนลุงเล็กนี่ มาง่ายๆครับพี่น้องรังสิตนครนายกเลี้ยวซ้ายเข้าจังหวัดนครนายกแล่นตรงมาอย่างเดียวครับพี่น้อง มาอย่างเดียวครับพี่น้อง มาฮอดกะ นี่แหละครับภาพบรรยากาศว่าเป็นจั่งใด ว่าเป็นจั่งใด นี่ครับพี่น้องย่างไส้หมูครับพี่น้องย่างไส้หมู ครับ ก็มีแคให้นั่งครับพี่น้องมีแคให้นั่ง ง่ายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศภายในแถวๆน้ำว่าเป็นจั่งใด นี่คือแก่งไทรงามครับพี่น้องแก่งไทรงาม ครับณแก่งไทรงาม ภาพบรรยากาศดีคักครับพี่น้อง อาหารการกินก็เตรียมมาครับพี่น้อง บ่ ครับ อาหารการกินก็เตรียมมาพร้อมครับพี่น้อง ก็มีส้มตำ ครับน้ำอาหารการกินก็เตรียมมา หลานน้อยก็เอามานำครับพี่น้อง นี่ล่ะปองแลงปองแลงอยู่นี่ ครับ ชีวิตของผู้เฒ่าพลัดถิ่นครับพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำตกนำกันครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใดงามบ่ เออนี่แหละครับพี่น้อง น้ำใสใสครับพี่น้องประมาณเก้าโมงกว่าๆครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าๆก็ น้ำไหลใสเย็นครับหลานน้อยก็กำลังเล่นน้ำครับพี่น้อง หลานน้อยก็เล่นน้ำม่วนครับพี่น้องตามวิถี เด็กๆครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศดีครับครับพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศ มีป่ามีเขาครับพี่น้อง กอไผ่งามๆครับน้ำใสเย็น ผู้คนกะ มาบ่ทันได้หลายครับพี่น้อง ผู้คนก็มาบ่ทันหลายปานใดกะกำลังทยอยมาอยู่ครับพี่น้องณแก่งไทรงามสวนลุงเล็กครับพี่น้องแก่งไทรงามที่สวนลุงเล็กจังหวัดนครนายกติดกับด่าน เขื่อนขุนด่านชัยปราการนะครับพี่น้อง หม้องพักผ่อนหย่อนใจ มีแคร่ให้นั่งครับพี่น้องมีแคร่ให้นั่ง กินข้าวกินน้ำพักผ่อนพาหลานน้อยมาเล่นน้ำครับพี่น้องพาหลานน้อยมาเล่นน้ำภาพบรรยากาศดีครับครับพี่น้อง ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายครับพี่น้องห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบาย เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับพี่น้อง บ่ไกลจากกรุงเทพครับพี่น้องมาง่ายๆจากรังสิตมาก็ประมาณร้อยกว่าโลนิดๆครับพี่น้องน้ำใสๆน้ำเย็นๆครับพี่น้อง น้ำใสๆอยู่กลางขุนเขาแล้วก็ธรรมชาติดีมากครับน้ำเย็นมาก น้ำเย็นๆพาบุตรหลานมา เล่นน้ำครับพี่น้อง แก่งไทรงามครับพี่น้องเดี๋ยวผู้ขาสิพาเบิ่ง ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศดีๆครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศดีๆยายก็นั่งเฝ้าหลานเล่นน้ำครับพี่น้อง ยายก็นั่งเฝ้าหลานเล่นน้ำภาพบรรยากาศงามคักครับพี่น้อง ครับ วิถีชีวิตของลูกอีสานพลัดถิ่น มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจช่วงวันหยุดครับพี่น้อง ครับ ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าแดดก็กำลังอ่อนๆครับพี่น้องแดดอ่อนๆอ่าเหลียวเห็นทางพู้นก็เป็นซุ้มอาหารนะครับพี่น้องซุ้มอาหารทางเข้าครับพี่น้องทางเข้า ครับพี่น้องไปมาง่ายสะดวกสบายหม้องจอดรถจอดลาสะดวกสบายจอดรถฟรีครับพี่น้อง จอดรถฟรีอาหารการกินทำมา นำมาทำที่นี่ได้หรือว่า ร้านค้าก็มีให้บริการครับบ่ว่าเครื่องดื่ม น้ำท่าน้ำของน้ำแข็งมีครับพี่น้อง ดูภาพบรรยากาศ สวยๆณสวนลุงเล็กครับพี่น้องณสวนลุงเล็ก จังหวัดนครนายก ครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศดีครับครับพี่น้องน้ำเย็นเย็นใสครับพี่น้อง น้ำเย็นเย็นใสใส หมอที่พาบุตรหลานมาเล่นนะครับเด้อมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่บ่ไกลกรุงเทพ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพพระมหานคร ครับ แก่งไทรงามครับแก่งไทรงาม ครับ หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากครับน้ำใสๆบรรยากาศ สวยๆกลางหุบเขา จังหวัดนครนายก ครับณแก่งไทรงาม ที่สวนลุงเล็กครับที่สวนลุงเล็กนะครับ น้ำก็กำลังดีครับประมาณบ่ายผู้คนก็จะหลั่งไหลมาเยอะครับเมื่อวานก็เยอะอยู่ วันนี้ก็น่าจะ เป็นวันอาทิตย์ก็น่าจะเยอะอยู่ครับ ตอนนี้เช้าอยู่ผมมาเลยนิดนึง ครับ ก็เลยมีโอกาสได้เก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ต้อนน้อง ครับ ว่างๆเดินทางมา ทางนี้ก็แวะได้ครับ สวนลุงเล็กครับ ปักหมุดมาทางแก่งไทรงามครับไปมาสะดวกสบายครับ ครับ ศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการ ครับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ มีแค่ไม้ไผ่ให้นั่ง มีส้มโอมีเสื้อ ไว้บริการครับ ไว้บริการ เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ ไกลๆมาได้ไม่ไกลจากกรุงเทพครับภาพบรรยากาศสวยๆณสวนลุงเล็กณสวนลุงเล็กครับบรรยากาศดีมากครับ สวยๆครับเย็นๆครับกับสายน้ำใสๆ ครับเพื่อนๆ หนุ่มนาเก็บมาเล่าเอามาฝากเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ ภาพสวยๆตอนนี้ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลมา ครับเริ่ม มากัน มากแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลัง มาที่จะมา ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ จะนำอาหารหวานคาวมาทำกินเองก็ได้หรือมาซื้อที่นี่ก็ได้ครับ เหมาะครับ เหมาะที่จะพาบุตรหลานมาเที่ยวมาพักผ่อนครับ ครับนี่ก็เตรียมณสวนลุงเล็กครับลุงเล็กลุงเปียกเลยครับเล่นน้ำครับ ล่องแก่งครับล่องแก่ง ครับ มีรถรับส่ง ล่องลงไปมีรับรถรับส่งกลับนะครับ เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ เตรียมอาหารการกินมาเที่ยวมากิน ส่วนหนุ่มอำนาจก็มากับหลานน้อย หลานน้อยมาเที่ยวด้วย อากาศเริ่มร้อนแล้ว อ่าคนไม่ดำเท่าไหร่นะครับ แต่ อากาศครึ้ม อากาศครึ้มครับ มากับป้าพามาเที่ยว นะครับ ป้าใหม่พาหนูมาเที่ยวณสวนลุงเล็กมาเล่นน้ำตอนนี้ท้องฟ้ายังไม่เปิดเท่าไหร่ครับ ก็เลยผิวคล้ำหน่อย นะครับผิวคล้ำนิดนึง เดี๋ยวจะว่าทำไมดำจังเห็นแต่ตา ที่จริงไม่ดำเท่าไหร่หรอกครับ หลานสาวครับ ครับ ก็เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับณสวนลุงเล็กแก่งไทรงามครับภาพบรรยากาศ น้ำเย็นเย็นครับน้ำเย็นเย็น วัยรุ่นก็กำลังล่องแก่ง น้ำเย็นเย็นใสๆครับน้ำใสมากครับ น้ำนี่ก็ลงมาจากทาง เขื่อนขุนด่านนะครับ ตอนนี้มีหลานน้อยก็ เล่นน้ำครับ ช่วงนี้วัยรุ่นก็กำลังจะล่องแก่งกัน ครับ ภาพบรรยากาศสวยๆนะชายฝั่งกำลังสนุกครับ ไปแล้วครับ สนุกครับสนุก ช่วงวันหยุดณช่วงวันหยุด ภาพบรรยากาศสวยๆภาพบรรยากาศดีๆน้ำใสๆน้ำใสๆครับนักแก่งไทรงาม นักแก่งไทรงามจังหวัดนครนายก มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ ในช่วงวันหยุดไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ ครับเหมาะที่จะพาบุตรหลานพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ
เบิ่งน้องนำเด้อเบิด เบิ่งน้องสามตัว
นี่แหละครับพี่น้องปองปายโซโคโซคน มาแล้วมีที่นั่งครับเฮ็ดอาหารหวานข้าวกินกันครับพี่น้องม่วนๆครับพี่น้องเอ้ยวิถีบ้านเฮา ครับวิถีบ้านเฮามาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยว ครับณสวนลุงเล็กเด้อจังหวัดนครนายกแก่งไทรงามครับพี่น้อง
พวงอะไรได้เหมา
นะพี่น้อง มีไข่นกกระทามีถั่วครับ มีถั่ว พ่อใหญ่เล่า เลาะไปเลาะมาอยู่แถวๆแก่งไทรงามอยู่น้ำตกเฮานี่ล่ะน้ำครับพี่น้อง
เจ็ดสิบแล้ว
พ่อใหญ่ก็อายุประมาณเจ็ดสิบดูหน้าตาก็ว่ามัน ห้า ห้าสิบต้นๆเนี่ยครับผมห้าสิบต้นๆ
ยังเกษียณแล้วว่าเป็น
อ่า บ้านเกิดเมืองนอนนี่อยู่ทางจังหวัดใดพ่อใหญ่ โอ้อยู่ขอนแก่นอยู่อำเภอใดเนาะ
สมควรไปอย่าง
อยู่เขาสวนกวางโอ้ส้มตำแซ่บเด้อครับพี่น้องส้มตำแซ่บไก่ย่างกะ นุ่มครับพี่น้องเพิ่นใช้ไก่งวงตัวน้อยๆครับพี่น้องไก่หยังไก่ปอกบ่
แซ่บ
มาย่างครับไก่ย่างแซ่บ ภูเขียวภูเวียงพุดออกพุ่นละครับพี่น้องส้มตำแซ่บครับพี่น้องทั้งเขาสวนกวาง เออมาเฮ็ดอยู่นี่โดนระบบพ่อใหญ่
ไปยังไม่เที่ยวตัว
พอพ่อใหญ่ มาเที่ยว โอ้พ่อใหญ่กรุงเทพมาเที่ยวก็เลยมาหารายได้พิเศษครับพี่น้อง นี่รายได้พิเศษเล่า มาเที่ยวพร้อมได้ได้ตังค์พร้อมเด้ครับพี่น้อง เว้าง่ายๆว่า ภาษาบ้านเฮานั่นหัวดีครับพี่น้องมาหาล่อเอาตังค์เด็กน้อย บ่ได้
งานก็มีหลายแต่ว่าเบื่อ
บ่ได้ล่อตังค์เด็กน้อยล่อตังค์ผู้เฒ่าพร้อม เออเฒ่านี้เราหัวดีกว่า อืม อ่าไทยขอนแก่นครับพี่น้องไทยขอนแก่น มาทำมาหากินอยู่พี่ เราไปหลายหม่องหลายบ่อน เมียคือสิมีคู่หม่องคู่บ่อนอยู่เนาะ
เมียมีผู้เดียวแต่ว่าที่ก็
กิ๊กหลายลูกหลาย
เมียมีผู้เดียว
ไข่ไว้คู่หม่องเอาโลด อืม หน้าตาดีๆจังซี่ก็คือสิบ่เหลือดอกผมว่า ครับพี่น้อง เราขายไข่นกกระทาต้มพี่น้องถุงละยี่สิบบาท ไข่นกกระทาเด้อครับเด้อ คันมาทางนี้
มาโลละเจ็ดสิบ
อืมอย่าลืมมาอุดหนุนลาว อืม พี่น้องทางขอนแก่นคือกัน มาจากทางฝุ่นอุดรขอนแก่นมุกดาหารสกลนครนครพนม มาทางฝุ่นมาเที่ยวกะมาพักผ่อนหย่อนใจกะ พ่อพ่อใหญ่กะมาอุดหนุนแล้วแน่ครับพี่น้อง คนละห้าบาทสิบบาท พอได้ส่ง แล้วก็ส่งหลานเรียนอยู่ครับพี่น้องก็ลำบากตากตรำอยู่ ครับ เอ่อส่งหลานเรียนอยู่ถ้าหลานเรียนจบแล้วก็สิเมือพักผ่อนอยู่บ้านพุ่นล่ะเลาว่า พี่น้องเอ้ยมาพ้อลาวสัมภาษณ์ วิถีชีวิตของผู้เฒ่าพลัดถิ่นครับพี่น้องมีแต่บ้านเฮาเต็มอาญะอยู่แถวๆนี้ มาเที่ยวก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย ครับ ตอนนี้ หนุ่มนาก็เก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง น้ำใสๆหาดทรายบ่มีครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศงามๆเขียวงามครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศดีครับครับพี่น้อง ลูกหลานก็กำลังม่วนม่วน ครับภาพบรรยากาศดีๆครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเฮาก็ได้ปลาเผาไก่ย่างมาครับพี่น้อง ไก่ย่างตัวใหญ่ๆครับพี่น้องลมๆส้มตำพร้อม มา พ้อผู้สาวพนาครับพี่น้อง <laughs> โอ้ผู้สาวไอ้ท่าแร่ ท่าแร่พุ่นล่ะครับทางสกลนคร เพิ่นมา บ้านอยู่คลอง สองธัญบุรีรังสิตนครนายกพุ่นล่ะครับพี่น้อง เพิ่นมาทำมาหากินมา ทำธุรกิจค้าขายอยู่พี่ล่ะครับ เมืองรังสิตเฮาพี่ล่ะ ผู้ข้าก็เคยสกล <laughs> เคยสกลพนานิคม ครับพี่น้อง มาพ้อกัน โอ้พี่น้องทางนครนี่ มีแต่ผู้งามๆนะครับ อืม เออเพิ่นก็กำลังกินข้าวครับพี่น้อง มีแคบหมูมีปลาย่างมีหลายอย่างนะครับเด้อแซ่บๆนัวๆนำกันครับพี่น้องยามมื้อเช้า แดดอ่อนๆครับพี่น้อง
ใส่
มาเด้อพี่น้องบาดมากินข้าวนำหนุ่มอำนาจครับพี่น้อง ก็มีไก่ย่างครับพี่น้องไก่ย่าง มาเที่ยวไกลก็บ่ลืมไก่ย่างกับส้มตำเนี่ยครับพี่น้อง
เอาหยัง
มีส้มตำมีข้อหมูย่าง ครับพี่น้อง มาไกลๆกะ ครับ มากับหลานน้อย มาหลายคนอยู่ครับพี่น้อง ทั้งหลานน้อยหลานใหญ่ครับพี่น้อง มากินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย ครับกับภาพบรรยากาศ เย็นๆครับพี่น้องกับสายน้ำกินข้าวส้มตำไก่ย่างครับพี่น้องส้มตำไก่ย่างครับวิถีบ้านเฮา กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับพี่น้อง ครับส้มตำไก่ย่างครับพี่น้องข้อหมูย่าง ครับติ๊บข้าวติ๊บใหญ่ๆครับพี่น้อง
เสร็จแล้ว
อืม ข้าวกันนึ่งมาจากบ้านเลยครับพี่น้อง ข้าวกันนึ่งมาจากบ้าน ครับ ติ๊บข้าวดีของฝากจากเมืองอำนาจเลยครับพี่น้อง มาไกล อืมก็ภาพบรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องกับสายน้ำมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน หนุ่มอำนาจเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้อง ครับลูกชายก็กำลังย่างหมูอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ลูกชายก็กำลังเฮ็ด
เขาจะเฮ็ดงานหยังก่อน
ใส่หมูย่างครับพี่น้อง
เป็นธุรการรุ่นแรกของการสื่อสาร
เออ ครับ
ทหารบ่
บ่ไปรษณีย์การสื่อสารแห่งประเทศไทย
อืม ครับ ครับใส่หมูย่างครับพี่น้องกำลังสิไปย่าง
ควรอยู่บางรักสีลม
บางรัก
ครับพี่น้อง
เมื่ออเมริกา
อืม
สิบสามปี
ครับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ตอนนี้ผู้ขาก็อยู่ที่แก่งไทรงามสวนลุงเล็กครับพี่น้อง จังหวัดนครนายกครับพี่น้องลูกๆและหลานก็กำลังสนุกสนานเล่นกันครับพี่น้องเล่นน้ำเล่นท่า ภาพบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆถ้ามีโอกาสมีเวลามาพักผ่อนหย่อนใจกา กับสายน้ำเย็นๆบรรยากาศดีๆเด้อครับพี่น้องเด้อกะ แก่งอย่าลืมแก่งไทรงามจังหวัดนครนายกสวนลุงเล็กครับพี่น้องไปมาง่ายสะดวกสบายอยู่ใกล้ๆกรุงเทพครับพี่น้อง จากรังสิตนครนายกมานี่ใส่น้ำมันห้าสิบห้าร้อยกะ ไปมาไปกลับได้ครับพี่น้องไปมาง่ายอาหารการกินก็สะดวกสบายครับพี่น้อง มีบริการทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้บริการพ่อแม่พี่น้องพ้องไป สิมาพักผ่อนหย่อนใจหรือมาพักแรมก็ได้ครับพี่น้องมี อ่าหม้องให้พักผ่อนหย่อนใจได้ครับพี่น้องบ่แพงครับพี่น้องมาง่ายๆวิถีธรรมชาติบ้านเฮาครับพี่น้อง เงียบๆสงบกับ อ่า แม่น้ำและขุนเขาครับพี่น้องอากาศดีๆเหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจเด้อครับเด้อ คลิปนี้ผู้ข้าก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่โขสู่คนที่เข้ามา รับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ครับพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจริญเจริญกันสู่คู่สู่คนปีใหม่นี้ ขอให้พบแต่แนวดีๆมาในชีวิตตัวเองและครอบครัว นึกสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา กับพี่น้องเฮาสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อขอบคุณครับและสวัสดีครับ